สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้อยู่กับคุณครูสุริรัตน์ขันคำนะคะ ก็จะอยู่ในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรายังอยู่ในหน่วยที่หนึ่งก็คืออัลกอริทึมกับการแก้ปัญหานะคะ แต่จะเป็นเรื่องที่สองก็คือเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ นะคะ แนวคิดเชิงคำนวณเป็นกระบวนการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะหรือวิธีการอื่นๆมาช่วยในการแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดลำดับ การวิเคราะห์ข้อมูล การสร้างสรรค์วิธีการแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอน ซึ่งเราจะเรียกว่าอัลกอริทึม การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณจะประกอบไปด้วยแนวคิดสี่แนวคิดย่อยดังนี้นะคะ หนึ่ง การแบ่งแยกส่วนของปัญหา ก็จะเป็นกระบวนการแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ปัญหานะคะ สอง การหารูปแบบของปัญหา เป็นกระบวนการหาความสำคัญของปัญหา ด้วยการเปรียบเทียบ หรือการจัดเรียงลำดับ สาม การหาส่วนสำคัญของปัญหา ก็จะเป็นการหาสาระสำคัญหรือคำสำคัญของการแก้ปัญหา ส่วนข้อที่สี่ก็จะเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ก็คือเป็นการแสดงขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหา ซึ่งสามารถทำได้โดยวิธีการเขียนบอกเล่า การวาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนอาจจะงงๆ เดี๋ยวเราไปช่วยกันแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ตัวอย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ ก็คือ ในชั่วโมงชุมนุม เด็กหญิงปูอยู่ชุมนุมห้องสมุด ซึ่งวันนี้เด็กหญิงปูได้รับมอบหมายให้จัดหนังสือเข้าชั้นวาง ซึ่งจะต้องวางตามลำดับความสูงของหนังสือนะคะ ก็หนังสือมีหลากหลายเล่มนะคะ ทีนี้เราก็มาช่วยเด็กหญิงปูในการจัดหนังสือเข้าชั้นวางตามความสูงกันนะคะ อย่างที่คุณครูบอกก็คือว่าเราจะต้องจัดลำดับตามความสูงของหนังสือเล่มต่างๆนะคะ โดยที่ขั้นตอนที่หนึ่งคือการแบ่งแยกส่วนของปัญหา เราก็แบ่งปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ ปัญหานี้เราก็จะแบ่งออกเป็นสองปัญหาย่อยๆ ก็คือปัญหาที่หนึ่ง หนังสือเล่มใดในกองที่ควรจัดเรียงเข้าบนชั้นวางเป็นเล่มแรก เป็นเล่มแรกนะคะ ปัญหาย่อยที่สองก็คือหนังสือเล่มใดที่เหลืออยู่ในกองควรนำไป จัดในชั้นวางเป็นลำดับถัดไป ข้อที่สองก็จะเป็นการหารูปแบบของปัญหา ก็คือการหาคำตอบของปัญหาที่เรากำหนดมาสองปัญหาย่อย ก็คือปัญหาที่หนึ่ง หนังสือเล่มแรกที่เราจะเข้าไปในชั้นวาง ก็ควรจะเป็นหนังสือที่มีความสูงมากที่สุด ที่อยู่ในกองนะคะ ส่วน ข้อที่สองคือ หนังสือเล่มใดที่เหลืออยู่ในกองควรจะจัดเข้าในชั้นวางเป็นลำดับถัดไป ก็ต้องเป็นหนังสือที่มีความสูงมากที่สุดที่เหลืออยู่ในกองนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนที่สาม การหาส่วนสำคัญของปัญหา ส่วนสำคัญของปัญหาก็คือจะต้องจัดวางหนังสือโดยเรียงตามลำดับความสูง สูงมากจัดก่อนแล้วก็เรียงลำดับมาเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งที่เราจะช่วยเด็กหญิงปูจัดหนังสือก็คือเลือกหนังสือที่มีความสูงมากที่สุดอยู่ในกอง เอาไปไว้ก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือนำหนังสือที่เลือกจากขั้นตอนที่หนึ่งจัดเก็บบนชั้นวางหนังสือ ขั้นตอนที่สามให้ทำซ้ำขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองจนไม่มีหนังสือเหลืออยู่ในกอง สรุปนะคะก็คือเด็กหญิงปูจะต้องดูความสูงของ หนังสือที่อยู่ในกองก่อน จากนั้นเก็บโดยที่เลือกหนังสือที่มีความสูงมากที่สุด แล้วก็ลองลงมาไปทำไปเรื่อยๆจนกว่าหนังสือในกองจะหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นสถานการณ์ตัวอย่างที่ใช้แนวคิดเชิงคำนวณมาช่วยแก้ปัญหานะคะ ทีนี้ ระหว่างเรา พักอยู่ที่บ้านนะคะคุณก็มีสถานการณ์มาให้นักเรียนลองคิดแก้คำนวณ แก้ปัญหาโดยการใช้แนวคิดเชิงคำนวณดูนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์ของเด็กหญิงมะลิ มะลิจะปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายในทุกๆเช้า แต่วันนี้ไม่สามารถนำจักรยานออกไปปั่นได้ ซึ่งปัญหานี้อาจจะมาจากสองสาเหตุคือจักรยานยางแบนหรือจักรยานโซ่หลุด เราก็จะมาช่วยเด็กหญิงมะลิแก้ปัญหานะคะ ว่าจะทำให้เด็กหญิงมะลิสามารถนำจักรยานไปปั่นเพื่อออกกำลังกายเหมือนเดิมได้อย่างไรนะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องแบ่งนะคะแนวคิดออกเป็นสี่ข้อย่อยนะคะ ตามแนวคิดย่อยๆของการคิดเชิงคำนวณที่ครูได้สอนไปนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยยังไงให้กลับไปดูคลิปที่คุณครูอธิบายได้นะคะ ก็ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ